สัตว์ได้เลี้ยวเลย
ว่า รัก บนปากแข็งไปฉัน
มาทำอะไร ที่นี่
<laughs>
อะไรอะ
มันปากแข็งไปงั้นแน่ เปิดบ้านใหญ่ได้ไอ้ยังไม่ออกด่านนี้โคตรบ่อยเลยวันเนี้ย
กลาง
โอ่งโอ่งโอ่ง
เปิดดูบ้านใหญ่ให้
เปิดเชื่อมให้ โอ้ยเชี่ยมาสะบัด
โอเค เปิดประตูได้
โอ้ยทันปะเนี่ย
ทันเบล
ทัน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 
บ้านใหญ่มีเครื่อง
โอเค
โอเคโอเค
อ่ะ
ทูบ
โอเคโอเคพูดอย่างนั้นแล้วมึงก็ที
เยอะพี่ดอกวะ พี่บอย
เอามา
พี่บอยมันมีคนโทรเกมพี่มายืนผมดูผมเปิดกล่องพี่
ขึ้นสะพานบนแม่
แล้วฉัน
กูฟ้อง
นี้อ่ะ
แม่ง
เหมือน AFK อ่ะ
ไอ้ <laughs> ยอะไร ไหนวะน่ะ
เอ้ยทำไมรู้สึกเหมือนผีอยู่บ้านใหญ่เลยวะ
ไม่มีนะ
มันได้ยินเสียงหัวใจเนี่ย
บ้านเชื่อม
ออก AFK อ่ะ
เฮ้ย พี่ตั้งเป็นยัง
แล้ว
โอเคโอเคทิ้งตะปูไว้นะ
เออ มึงเศร้ากันหรือมาไหม
มีมาสะพานบนบ้านเชื่อม
สัพเพเทวาปีศาจเทวะ อาละวะกะทะโยปิยะสังฆาลปัตตังทิวาสัพเพยักขา
ปั่นบ้านใหญ่จะ 300%
ปลายันติสุปกสังวะ
โอ้
วชิราวุธัง
บาสาราอีกแล้วตั้งไม่ได้
คทาวุธังอาละวะสันกัจจะ
ไม่ตั้งแล้วนะ
อุสาวุธัง ยัจจมนัสสะ นายะยาวุธัง อิเมทิวาสัพเพยักขา
ที่ไหนวะน่ะ
ปลายันตินะโมพุทธายะมะพะทะยะมะพะสัจจะ
ระวังมันเลี้ยวเข้าไปนะพี่พัด
สัพเพเทวาปีศาจ
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว เล่นตุ่ม
สัพเพทวาปีศาจเจวะ อาละวะกทายปิยะ
พี่เปิด
อาคารตลปัตตังทิสมะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราใจกันหน่อยเราใจกันหน่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กดแล้วเหรอ
คงจะมีทุกคำถาม
เอ้า หลุดหลุดนะหลุด
ซัด
แต่กูใช้โอ่งมันอะ อุ้ยเชี่ยวิ่งติดอะไรเนี่ยไอเต้
เฮ้ยเช่นเฉย พัด
เฮ้ยน้ำมนต์สอง <laughs> ได้ทีเดียวอีกแล้วอะ
โดดโอ่งนะ
เออเออ
อุ้ย ไม่น่าเลยเป็นรักษาบ้างเพอ เฮ้ยเวน
ไปงมนะ
ที่สายสิญจน์อยู่ที่เดิม
ฟังไหม
อืม
นี่เราหลับเรา
ใจไม่เคยยังชา ไม่อาจฝืนมันต่อไป
เปิดต่อเปิดต่อ
มันแพ้ให้เธอหมด สุดท้ายคือรักเอ้า
เอาผม เอ้าไม้ไปไหนวะมันทิ้งเหรอ
ผีไปไหนวะน่ะ อุ้ย พี่ว่าโดดลงเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูจะกระโดดลงไปเปิดกล่องเย็ดแม่มันว้ามาพอดีไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
เย็ดแม่ทำ
timing นรกที่หมายเลย
โคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ย
มันไปหาพี่ไว้
เอ้าแล้วทำไมต้องเป็นฉันล่ะ เออ
ก่อนเปิด
สาดไข่ผีเข้าหัวไอ้พัดเต็มเต็ม
<laughs> เข่าผมเป็นบอลพี่เหรอ
เอ้า ไล่กูเฉย
เอาไป
อย่า
มาไล่กูเหรอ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 
เลยเอาไปเลยนั่นน่ะ
ไล่กูเหรอไล่กูเหรอ
ไอพี่เราจะไม่ติดอีกเครื่องเหรอ
ไม่ติด จีล่าหากูดิ เฮ้ยตีหลังของหายไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่หายนะของยังอยู่
เฮ้ย
เหรอ
ตีแล้ว
คือ
ไปตีหัวแล้วด้วย
ไม่ใช่ผี
ปะคำสามอ่ะ
อ๋อโทษ
อ๋อ เฮ้
ฟ้ามาดูตรงนี้ดิฟ้ามาดูนี่
มีคนเพิ่งเฟซบุ๊กว่ะ
ฮะ
นี่ฟ้ามา
เฮียก็ไม่เห็นนะ
อยู่นี่
ทำไม
<laughs>
ฟ้าลองดูตรงนั้นดิเห็นนะ
ทำไม
ไปได้แล้ว
อะไร
ไปได้แล้ว
ตีชายเชนตี
อะไร
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อะไรอะ
เอ
เกิน
เฮียมุกนี้มันใช้ได้ตลอดเลยวะชอบ ตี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 เดี๋ยวพันสายสิญจน์อีกตี ตีวนไว้ก่อนนะตี
ได้ยา
ได้หน่อยได้หน่อย
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
ตันไว้พี่ตันไว้ตันไว้
ไอ้ชินใจชินใจชินใจชินพี่สายสิญจน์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 
ถามจริงตันไม่โดนหรือแกล้งกูเนี่ย
มียาไม่เป็นไรยาสองหลอด
อ้า
เฮ้ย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 
นี่มันโกงมันได้เกาะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยมาคนละคนเลยว่ะ เฮ้ยไม่ต่อว่ะเฮ้ยมันคนละคนปะเนี่ย คนละคนเฉย
ตามที่กูตีว่าที่กู เอามึง
เฮ้ยเฮ้ยจะตายหลุดกูจะเติมยา
มีน้ำให้เล่นอยู่อะรอบ
เอาไม่เอาไม่ได้
ๆอย่าตายดิ
เก่าแล้วไม่เก่า มันตายแล้ว
สุดท้ายคือรักเธอ
เสร็จปะ
หมดใจ และสิ่งเดียวที่ไม่เคย พูดออกไป
เหี้ยแม่งตามมึงไว้ไอ้สัตว์ไม่เลี้ยวเลย
คือคำว่ารัก บนปากแข็งที่ฉัน
มาทำอะไร ที่นี่
อะไรอะ
มันปากแข็งไปกันเอง สู่เดิมสู่เดิมตีตี เอ้า
กูเติมยาล่อพี่มันแบบอยากจะตีกูมากๆอ่ะพี่ต้องได้ยินเมื่อกี้
เฮ้ย
คนละคนนะเว้ยเมื่อกี้เหมือนแบบมันคนละคนเลยนะเว้ยเมื่อกี้ เล่นดีขึ้นมานิดนึง
เปลี่ยนมือเล่นนะ
เออเกาะเป็นอ่ะตอนแรกยังเกาะไม่เป็นเลยนะเว้ย